ครับมาเริ่มกันข่าวแรกเลยวันนี้เลยกันครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีครับทรงพระราชทานความช่วยเหลือในการบรรเทาทุกข์และความเดือดร้อนแก่ประสบนิกรที่จังหวัดนครสวรรค์ครับ
ครับ
ที่บ้านเลขที่ สิบหก หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลนครสวรรค์ออกอำเภอเมืองนครสวรรค์นายทวีเสริมภักดีกุลผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์จังหวัดนครสวรรค์เป็นประธานมอบถุงพระราชทานสิ่งของในการดำรงชีพเบื้องต้นแก่ผู้ประสบอัคคีภัยจำนวนหนึ่งครัวเรือนโดยมีนางวราพรเสริมภักดีกุลนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครสวรรค์พร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนและเป็นขวัญกำลังใจให้กับผู้ประสบอัคคีภัยครับ
ด้วยเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบ นาที ได้เกิดเหตุอัคคีภัยบ้านเลขที่ สิบหก หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลนครสวรรค์ตก อำเภอเมืองนครสวรรค์ จังหวัดนครสวรรค์ครับ เป็นบ้านของร้อยตำรวจเอกชนะชัยแซ่ตั้งนะครับ โดยได้รับความเสียหายจากเพลิงไหม้ทั้งหลัง โดยสาเหตุคาดว่าเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนครสวรรค์ครับ ในฐานะของกรรมการและผู้ช่วยเลขานุการฝ่ายบรรเทาทุกข์ ได้มีการพิจารณาเงินช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบภัยพิบัติต่างๆนะครับของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ ทั้งนี้เองเนี่ยทางเหล่ากาชาดจังหวัดนครสวรรค์เองก็ได้มีการสมทบเงินบริจาคนะครับถุงสิ่งของในการดำรงชีพเบื้องต้นให้แก่ผู้ประสบภัย และก็ทางองค์การบริหารส่วนตำบลนครสวรรค์ออก ก็ยังได้มีการสนับสนุนเงินช่วยเหลือให้แก่ผู้ประสบภัยในครั้งนี้อีกด้วยแหละครับ